Epson ประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาด ด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ยกชุด ทั้งเครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ทรุ่นล่าสุดในกลุ่ม EcoTank และ Workforce รวม 7 รุ่น และโปรเจคเตอร์เพื่อธุรกิจในซีรีส์ EB รวมถึงโปรเจคเตอร์เลเซอร์อีก 15 รุ่น การเปิดตัวครั้งนี้มาพร้อมกลยุทธ์เน้นประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า ประหยัดพลังงาน และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์องค์กรยุคใหม่ที่มองหาความยั่งยืน คุณยรรยง มุนีมงคลทร ผู้บริหาร Epson เผยว่า Epson ยังคงครองแชมป์อันดับ 1 โลก ในกลุ่มเครื่องพิมพ์อิงค์แท็งค์ต่อเนื่อง 15 ปี ยอดขายทะลุ 100 ล้านเครื่องทั่วโลก ในไทย Epson ครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุด ทั้งเครื่องพิมพ์และ projector และจะเดินหน้าขยายตลาดรุ่น Mid-High ผลักดันการเปลี่ยนจากเลเซอร์สู่อิงค์เจ็ท และรุกตลาดโปรเจคเตอร์แสงสว่างสูง เพื่อตอบโจทย์องค์กรยุคใหม่ต่อไป